พี่น้องมาแกะเบิ่ง มีคนส่งของมาให้จ้ะ มาแกะเบิ่งนำกันพี่น้อง
นายหยังส่งมาให้ มีชื่ออยู่บ่
สุขใจอาเดช
โอ้นายนายสุดใจอาเดช
สุขใจอาเดชมาจากมหาสารคามจ้ะ
โอ้มาจากสารคาม
แมนจ้ะ
คือจังน้องนามนบ่
แมนอยู่เกลือ
น้องนามนคนนอนนา นอนนามนคนรูปหล่อนอนนาเพิ่นเว้า ซื้อซ่อง YouTube เพิ่นนะพี่น้องเด้อ เพิ่นส่งหยังมาให้เนาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันพี่น้อง น้องนามนคนนอนนาเพิ่นเว้า
เซอร์ไพรส์
ดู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 มีอะไรบ้าง มันแม่นอย่างวะ ใส่เปิดดูสิ ฮันโห
ขามหวานจ้า
อืมมะขามหวานพี่น้อง
มีแต่หน่วยอวบอวบนี่ไง
ของโปรดตาเสน่ห์ยายบัวพันธุ์เลย
หน่วยอวบหน่วยใหญ่คือเจ้าของแล้วนี่เนาะ
อื มกินกับข้าวพี่น้อง
คือยายบัวพันธุ์นี่
จะเอากินกับข้าวบ่นี่
เดี๋ยวกินกับข้าวแล้วเนาะอายุหลาย้
โอ ยแซ่บ
มักคือผู้เฒ่าเลยหลาย
ขนาดนะพี่น้องไอ้กินกับข้าวแซ่บเสย
หกสิบขวบปีนี่พี่น้องหกสิบเอ็ดย่างแล้วนี่
อืมหกสิบขวบปีนี้
จ้า
โอ้เจ้าจะได้กินกับข้าวเลยพี่น้องเอาบายบายข้าวจังหวะมึงเนาะ อ่าเสียบลองดู
ตกมาปีนี้ได้ใส่เวียนตาแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอบใจละลาเด้อน้องนามนคนใครแน่คนรูปหล่อคนนอนนา คุดสะนอนนา
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อนุ่มหนามนเด้อ
ที่ส้มมะขามหวานมาให้กินน้องอืมพี่ตาแซ่บ
ส้มมะขามหวานมาให้บายเขากิน
แต่แซ่บอะไรเลยพี่น้องเอ้ย
นี่จ้ะ
ขามหวานเมื่อวานเห็นเพิ่นไปขายอยู่นะพี่น้องเอ้ยไปขายอยู่ใส่เมื่อวานเนี่ย ให้ลูกชายเพิ่นขายท่า
ครับตาสวด
แซ่บเสย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะจ้ะเด้อหวานคือนิดเลยพี่น้อง
ใครอยากได้มะขามหวานไปกินกะสั่งนำน้องนามนได้เลยพี่น้องเด้อเพิ่นขายโลเท่าไหร่กะทักทายนำเพิ่นได้พี่น้อง เพิ่นส่งมะขามหวานทั่ว
อยู่ในเฟซเพิ่นน่ะจ้ะ ในช่อง
เออ
YouTube
ทักทายไปหาเฟซเพิ่นอยู่ในสุขสุขใจเนาะ
สุขใจ แมนสุขใจ
เฟซเออเฟซเพิ่นสุขใจ คนอย่างบ่นี่
มีคนอย่างสุขใจซื้อ
โอ้สุขใจ ติดต่อเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยทักทายหาเพิ่นได้เพิ่นส่งมะขามหวาน แล้วแต่ใครจะสั่งน้อยสั่งหลายพี่น้องเอาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ